สวัสดีค่ะคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องของลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ
ได้ตรงนี้นะ เพราะว่าของพี่เป็นติดเลย
โอเค
เดี๋ยวมานะครับ
ผู้ส่งนะคะ
ได้เลยครับ ติดนี้
Rman shop นะคะ โอเค
ติดโต๊ะเมน หน้าเต็มจอแล้วก็หลังสั่น
พี่อันนี้ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนหน้าจอนี่คิดเท่าไหร่
เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะ
รุ่นอะไรครับ รุ่นอะไร โดนน้ำด้วยนะใช่ไหม
ใช่โดนน้ำเนี่ย
โอเคภาพน้ำใช่ไหม โอเค
นี่มีตัง60 บาท ชื่อเฟซรหัส
เปลี่ยนอยู่ที่ 1,100 บาทครับประกัน1 เดือน
แล้วก็
ก็คือเปลี่ยนหน้าจอเนาะหน้าจอมันไม่
ใช่
จะ
เปลี่ยน
รอยแตกกับรอยน้ำจะหายเลย
เขียน
1,100
ครับเรียนแล้วกันแล้วก็ลองเข้าไปดู
ข้างในไม่มีอะไรแล้วนะคะ
มันขึ้นว่าไม่ให้ใช้ไอโฟน ลองอีกครั้งใน1 ชั่วโมง
แสดงว่ามันติดล็อกแล้วดิ
จ้า กินก่อนเลย
มันขึ้นแบบนี้ ไม่ให้ใช้ iPhone แล้วก็ให้ใส่รหัสผ่านอีกครั้งภายใน1 ชั่วโมงเป็นเพราะว่ากดรหัสผิดเยอะเกินไปจนมันติดล็อก
อ๋อ เราต้อง
เดี๋ยวถามน้องก่อน
ของลูกค้ามีซิมนะคะ
โดนพี่เขาถาม
มันสัมผัสรวนใช่ไหม มันสัมผัสรวนใช่ไหม โอเค เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
เดี๋ยวชาร์จ
เดี๋ยวนะ
โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตก็สามารถติดต่อมา
สัมผัสไม่ได้เนาะใช่ไหม
เอามาถามมาคุยกับพี่เขาก่อน
ได้ที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ
มาคุยกับพี่แป๊บนึง
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
พี่กดอันนั้นไม่ได้
ขอบคุณมากค่ะ